กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตจริงๆค่ะตอนนี้เธอต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะแต่ว่าด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เธอนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปัญหามากมายที่ถาโถมเข้ามานะคะเรื่องราวนั้นเริ่มต้นอย่างไรแล้วเธอสู้ชีวิตอย่างไรบ้างตอนนี้อยู่กับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณทวันรัตน์นี่เอง
สวัสดีค่ะ
คุณทวันรัตน์นะฮะครับ
ค่ะทวรัตน์ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนที่จะพูดคุยกันนะคะต้องเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวของลายเซ็นก่อนเลยดีกว่า
ครับ ได้เลยฮะนะฮะเอามาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องของลายเซ็นก่อนแล้วกันนะครับ คุณทวันรัตน์นะฮะจากลายเซ็นนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมได้ถอดธาตุเสริมธาตุให้เกิดขึ้น คุณทวันรัตน์เนี่ยในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างมีความเรียกว่าชะงักชะงันกับหลายสิ่งหลายอย่างเจออะไรพร้อมๆกัน แล้วส่วนใหญ่พอเจอแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้งหลักแล้วก็ต้องสู้นะ บริวารคนรอบข้างมักพึ่งไม่ได้น้องมวยนะพึ่งแล้วเหมือนจะมาอิงเรา แล้วก็จากจรทิ้งน้ำตาไว้ให้บ่อยๆครั้งสังเกตไหม
ค่ะ
จะเป็นลักษณะลายเซ็นเนี้ยนะแสดงออกสิ่งนั้นเลย แต่มีเรื่องราวที่เข้มข้นมากกว่านั้น จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวท่านผู้ชมรับชมรับฟังไปพร้อมๆกับผมเลยครับเชิญครับ
ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงบอกว่าตอนนี้เพิ่งประสบอุบัติเหตุมา
ครับ
ค่ะ
ที่อยู่ข้างๆนี่คือไม้เลยเราไม่
วันนี้ไม้
ค่ะ
สามารถดูแลตัวเองได้
ค้ำยันเนาะ
ค่ะ
เลย
ก็
นานยังคะ
ประสบ ตั้งแต่เดือนกรกฎาที่แล้วอะนะคะ
อ
อืม
ก็ขับมอเตอร์ไซค์จะไปส่งลูก
ืม
อืม
ไปตีแบดในช่วงนั้นก็เพิ่งปิดเทอม
ครับ
ก็ เผอิญอุบัติเหตุคือเราอะขับรถแล้วจะแซงรถที่จอดซ้ายอยู่ พอดีรถมันมาความเร็วข้างหลัง เราไม่แน่ใจว่าเขาจะนึกว่าเราจะจอดหรือเราจะแซง
อืม
เราก็เลยหันกลับไปชนรถที่จอดอยู่อะค่ะ ก็ขาตั้งแต่ปลายเข่าไป
โอ้
ถึงหน้าแข้งนี่ก็แตกหมด
ค่ะ
ได้ไหมฮะ
แตกหมด
ค่ะ
คือข้างเนี้ย
ข้างขวาอะค่ะ
ข้างขวาข้างนี้ยังไม่เป็นไร
ข้างนี้เป็นปีก่อนนู้น
โอ้มีซ้ำซ้อนด้วยนะฮะครั
โอ้เนี่ยค่ะ
<chuckles>
บ
ต้องบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมีเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะครับ
นะหลายครั้งเลยแต่ว่าด้วยเหตุนี้นี่เองเนี่ย
สอง ครั้ง
อืม
ทำให้คุณทวันรัตน์ก็เลยได้ติดตามชมรายการหัตถจิตเพราะว่าต้องพักรักษาตัวที่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อที่ป่วยนี่ถึงชมนะฮะปกติ
ได้
เพราะว่า
ไม่ชมตอนไม่
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีเวลาได้ชม
ป่วยเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่มีเวลา
นะเพิ่งมาได้ชมกัน
ครับ คือจริงๆถ้ามีเวลาก็จะชมนะท่านผู้ชมไม่เข้าใจ่ผิดนะครับ
ใช ใช่มีเวลาได้ชมกันแต่ว่าพอ
เผอิญโชคดีเนาะ
อยู่บ้านได้ชมตลอดเลยก็เลยได้ติดตามรายการกัน
ค่ะโชคดี
หลายเดือนไหมฮะช่วงนั้นก็คงหลายเดือนนะจากกรกฎาที่ผ่านมา
นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ กรกฎาจนถึงปัจจุบันนี้ยังลายัง
ยังชมอยู่นะฮะ
ยังชมอยู่
ชมอยู่ค่ะ
แล้วถ้าหายปกติก็ชมนะฮะ ครับยังชม
<chuckles>
ยังชมอยู่แล้วบอกว่าอยากจะเจอกับอาจารย์ด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถามถึงเรื่องราวในชีวิตก่อนเลยดีกว่านะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
อยู่ ครับ นะฮะ ครับ
รับราชการอยู่ค่ะ อยู่สังกัด
สถานที่ที่หนึ่ง
ก็
ที่หนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือยังทำงานเพราะว่าต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
ใช่
ใช่
อืม
ค่ะ
ไหมต้องดูแลทุกคนในครอบครัวหมดเลย
เพราะว่า ถูก
ครับ
อยู่กับใครบ้างคะตอนนี้
ต้องค่ะ ครอบครัวตอนนี้ก็มีพี่ชายนะคะที่อายุ60กว่าแล้ว
อืม อ๋อดูแลกันอยู่
ค่ะแล้วก็มีลูกชายอายุ21กำลังเรียนอยู่ปี3ที่ม.ศิลปากรนะคะ
อืม
อ่าครับ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กก็จะอายุ18แล้ว
อืม
กำลังจะเอนทรานซ์ปีนี้อะค่ะ
อืม
โอ้กำลังน้องกำลังเรียนกันทุกคนเลยสี่คน
4 คนค่ะกำลังใช้เงินทั้งนั้นเลย
ค่ะ
พี่ชายนี้ต้องดูแลแบบไหนฮะแกป่วยเจ็บหรือว่าดูแล
ดูแลคือแกเป็นทุกโรคเลยครับเบาหวาน
นะฮะโอ้โหสารพัดโรคเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เบาหวานความดันแล้วก็เส้นเลือดหัวใจตีบ
อ่า อืมช่วยตัวเองไม่ได้นะอยู่
มา ช่วยตัวเองได้บ้างคือเบาหวานก็ขึ้นตาทำให้ตาเขาอะ
ครับ อืม
มองเห็นแต่ว่าเป็นเบลอๆไม่เห็นชัดเป็นชิ้นเป็น
อืม
ก็ถือว่ามีโอกาสบอดด้วยเนาะ
อันอย่างเงี้ยแต่ ค่ะก็มีโอกาสบอดใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดครับควบคุมอาหารการกิน
อืม
แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะเขาจะเหนื่อยเพราะเขาเป็นโรคหัวใจก็ไปใส่สปริงอะนะคะ
อืม อ่าฮะ
สปริงที่สาย
เหมือนใบพัดไหมคล้ายๆกันไหม
ก็มันไม่ถึงกับใบพัดมันผ่าใช่ไหมอันนี้เขาสอด
อ๋อผ่าใช่ไหมครับ อ๋อแล้วเส้นเลือดเนาะ
สปริงเข้าไปตามเส้นเลือดแล้วก็ไปดันตัวที่อุดตันค่ะ2 ครั้งแล้ว
อ๋อ โอ้
โอ้
2ครั้งอะ
ฟังแล้วน่าใจหายนะม้วย
ใช
ครั่บ
ต้องดูแลคือนอกจากดูแลตัวเองแล้วต้องดูแลลูกๆก็ยังมี
อืม ครับ
ค่ะ
พี่ชายที่ต้องดูแลด้วยเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ใช่
เหตุที่เขาดูแลกันเพราะเขารักกันมากจริงๆใช่ไหมคะคืออยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆเลยมี
ผูกพันกันมาก
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเรารักพี่ชายคนนี้แล้วก็อยากจะดูแลเขาแบบนี้ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ตั้งแต่ ครอบครัวเมื่อก่อนก็มี4คนพี่น้องเนี่ยนะแม่แล้วก็ลูก2คนเนี่ยพ่อเสียตั้งแต่
ครับ อืม
อายุได้10กว่าขวบอะค่ะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นป.5
อืม
หรือป.6 เนี่ยนะ
ครับครับ
พี่ชายก็เรียนอยู่มัธยม พอพ่อเสียก็แม่เป็นแม่บ้านเฉยๆ
อืม
พี่ชายก็ต้องออกจากโรงเรียน แล้วก็ไปทำงานโรงงาน
ครับครับ
เพื่อนำเงินน่ะมาเลี้ยงดูครอบครัวว่างั้นเถอะ
อืมดูแลเราด้วยนะตอนนั้นนะ
แล้วก็ ก็ดูแลเราด้วยเราก็กำลังเรียนนะคะ
กำลังเรียนอยู่
แต่ว่าเขาก็พยายามทำงานหลายอย่าง
อืม
เพื่อส่งให้เราเรียน
ครับ
จนจบพาณิชย์อะนะคะ
อืม
จบพาณิชย์ก็บังเอิญว่า ก็สอบเข้าทำงานได้เลยไม่ต้องพักอะไรก็คือได้ทำงานรับราชการเนี่ยเงินเดือนครั้งแรก1,680เอง
ครับ สมัยก่อนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเช่าบ้านอยู่เพราะว่า
ครับ
พ่อเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลยไม่มีบ้านช่องที่ดินที่ในนี้
อ่าครับ อืม
แล้วก็ อยู่บ้านเช่าไล่กันมาเรื่อยๆ ก็พี่ชายก็เป็นคนส่งเสียให้ได้มาเรียนเราก็ช่วยตัวเองด้วยคือไปโรงเรียนเนี่ยเรียนภาคเช้าก็มีครูคนหนึ่งนะคะที่ก็ต้องขอบพระคุณมากเลยที่พาณิชย์ที่โรงเรียนพาณิชยการธนบุรีนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
เขาก็รู้ว่าเราลำบากเขาก็ ให้เราไปช่วยงานที่ร้านอาหารของน้องสาว
อืม ครับครับ
คือเราไปทำแล้วก็ เขาก็ช่วยค่าเล่าเรียนค่าหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหมีพระคุณมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
ครับ
เรียนมาอย่างเงี้ยค่ะเอาเงินตรงนี้หมุนตรงนี้มาเรื่อยๆก็
เอาตัวรอดได้เนาะ เป็นคนสู้ชีวิตตั้งแต่เล็กๆนะถ้าสังเกตดูนะ
ใช่
อื
ครับ
ม
ก็อยู่กันอย่างเงี้ยมาตลอด
ลำบากกันมากนะตอนนั้นนะ
ลำบากมาก
โอ้โหนะท่านผู้ชมแต่สู้นะฮะเห็นไหมฮะคนอ่ยากจะเรียนนี่มันไงก็ต้องสู้
โอ้โฮ สู้ใช
ใช่
นะครับ
แล้วพี่ชายเองก็ต้องออกจากโรงเรียน
ก็ ใช่ค่ะ
คือเหมือนเสียสละ
มาดูแลน้อง
ใช่
ไม่เรียนก็ได้
สาวแทน
ใช่ๆใช่ค่ะเพราะเราก็เล็กเกินไปที่จะทำอะไรตอนนั้นน่ะ
มาดูแลน้องสาวแบบนี้ อืม
หลายปีเหมือนกันนะฮะที่พี่ชายดูแลเรา
ค่ะ
โอ้โฮตั้งแต่เรา10กว่านี่ตอนนี้55แล้วค่ะ
เหรอครับครับ
ค่ะ ก็หลายปี
แล้วตอนนี้ก็เลยบอกว่ายิ่งรักกันนะเป็นสายใยเป็นสายเลือดที่เกิด
ค่ะ
ครับ
ขึ้นในครอบครัวกันแบบนี้ด้วยคือเขาบอกว่าสู้กันมาตั้งแต่เด็กๆพอวัยรุ่นวัยกลางคนก็ยังสู้ต่อมาด้วยกันอีก
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยห่างกันนะ
ถ้าพี่ใช่ถ้าพี่ชายชมอยู่อยากจะพูดอะไรเขาหน่อยไหมคะ
ครับ
ก็ เราเหมือนคนไม่ค่อยถูกกันอะนะคะไม่ทราบว่าดวงจะขัดกันหรือเปล่า คือเราพูดอะไรเขามักเหมือนโต้แย้งมีข้อโต้แย้งให้เรื่อยแต่เมื่อก่อนเราก็โกรธนะเรายังเด็กอยู่เราก็โกรธว่าเออพี่ชายทำไมไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ณขณะเนี้ย
ไม่เหตุและผล ครับ
เราก็อายุมากแล้วนะคะความคิดก็รู้ว่าเออ ที่เขาทำอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นห่วงเราเนาะเอออยากให้เราได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
รักกันมากขึ้นเนาะ
รักกันค่ะเขาจะบ่นจะพูดอะไรเราก็นิ่งเฉยเราก็นิ่งเฉยนิ่งเฉยก็ช่วยอะไรเขาได้ก็ช่วย
ครับ ไม่สนแล้วเนี่ยเราเป็นน้อง คือพูดง่ายเราขาดพี่ชายไปไม่ได้แหละ
ค่ะๆก็ดูแลกันไป
ต้องดูแลกัน เหมือนก็เขาขาดเราได้เหมือนกัน จริงๆนะพี่น้องทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมน้องม้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะน้องม้วยก็ประจำเหมือนกัน <laughs> นะครับคือมันเรื่องลิ้นกับฟันแต่สุดท้ายแล้วก็ดูแลกันมาตลอด
<chuckles> แต่
ใช่ค่ะ
หลายสิบปีน้องม้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
อืมนะคือสายเลือดสายใยความผูกพันในครอบครัวนะก็ดูแลกัน
แต่สำคัญ นี่คือเฉพาะพี่น้องนะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
มีเข้มข้นมากกว่านั้นนะท่านผู้ชมโอ้โหชีวิตนี่นะฮะครับ
ใช่ คือว่าสู้กันมาสู้กันมาอยู่ตลอดเวลาจน
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงระยะเวลาหนึ่งเห็นบอกว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อปี55มั้งคะก็เป็น วันเดียวกันเลยนะคะที่ขาหัก2ข้างนี่แปลกมากเลยคือวันอาสาฬหบูชาก็ปี 55
ครับ ครับ พี่ฮะ
จะขี่จักรยานไป
รถอีกแล้ว
โอ้
จะขี่จักรยานไปสวดมนต์ที่วัด
ทำบุญนี่แหละ
ในหมู่บ้านนะคะก็เกิดล้มแล้วแฮนด์มันคงกดทับที่หลังเท้า
ข้างซ้ายนี่นะฮะ
ข้างซ้ายนะคะคราวนั้น
ปัจจุบันท่านผู้ชมนะฮะตอนที่ไม้ค้ำนี่ข้างขวาแตก
ปัจจุบันเป็นข้างขวา <chuckles> ใช่ค่ะ
อืม
ละเอียด
ค่ะ
กระดูกแตกข้างนี้ที่เคยเป็นอยู่ก็คือจักรยาน
ค่ะ แต่ก็เป็นที่หลังเท้าก็เดินไม่ได้ไปเกือบปี
หลังเท้า
โอ
ครับก็
ครับ
้
แล้วพอมาอาสาฬหะปี57นี่อีก
อา
ครับ วันสำคัญทั้งนั้นเลย
วันเดียวกันเลยอะ
เจ้ากรรมนายเวรเยอะนะ
นั่นน่ะสิคะถึงแปลกใจคราวนี้หนักหน่อยก็คือ
ครับครับ ครับ เป็นไงฮะ
6เดือนแล้วนี่ยังเดินไม่ได้แล้วหมอก็บอกว่าคงเดินได้ไม่เป็นปกติเหมือนเดิม
อืม
โอ้นะครับ
ท้อไหมได้ยินอย่างเงี้ยท้อไหมคะ
ตอนแรกเสียใจมาก
อืม
เสียใจว่า เรายังมีภาระอีกตั้งเยอะนะคะ แล้วอายุ 55 นี่พี่ก็ว่าพี่ยังไม่แก่นะมันจะหัวงอกนี่ที่ว่าไม่ได้ทำให้มันในนั่นเองก็
อืมใช่ อืม ครับ
มีหลายสิ่งถ้าเราต้องพิการไป
อืม
อะไรที่เราเคยทำได้เยอะกว่านี้ ก็จะทำได้น้อยลง
ผมว่าไอ้เรื่องลูกนี่สำคัญด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ
เออห่วงลูกขนาดไหนเวลาเราป่วยวันแรกที่รู้ว่าเอ๊ะหมอบอกว่าอาจจะมีโอกาสพิการหรือว่าเดินไม่ได้แบบปกตินะฮะ
ก็คนโตก็โอเคนะเขาก็โตแล้ว
อืม ครับเอาตัวรอดได้
มีที่เรียนถ้าเขาจบมาก็คงมีงานทำใช่ครับปีนี้เขากำลังจะเอนทรานซ์ก็เป็นห่วงว่าจะเข้าอะไรได้ไหม
แต่คนเล็กนี่สิครับ อืม อ
ถ้ามันืเข้าไม่ได้จะทำยังไงถ้าเรียนเอกชนแม่ก็คงส่งไม่ไหว
ม ใช่ ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้อะค่ะ
แล้ววันนี้เขาก็มาด้วยนะฮะอยู่กับห้องส่งเรานี่เฉพาะในสายเลือดเราที่แท้จริงในอุทธรเราแต่นอกอุทธรแต่เป็นสายเลือดเดียวกันกับพี่อีกอะ
ใช่ๆ
ก็ห่วงพี่ชายไหม
ค่ะ ห่วงค่ะ
โอ้ห่วง
เพราะว่าเขาก็ ทำงานหนักไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เขาก็ต้องดูแลตัวเองเพราะเราก็ไม่ได้มีเวลาดูแลเขามากตอนที่ดีๆอยู่อะทำงานหนักมากนะ
อืม อืม แกก็ช่วยเรา
ไปทำ เขาก็ต้องนะก็ช่วย
แสดงว่ามพอสิ้นพ่อสิ้นแม่เนี่ยพี่ชายเราเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่เลย
ถูกต้อง
เป็นอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องแม่นะนี่เขามีภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอีกแล้วสำคัญด้วยนะมุ้ยเป็นไงฮะเล่าให้ฟังได้ไหม
เป็นเหมือนตราบาปในชีวิตเลยก็ว่าได้นะเรื่องแม่
เหรอเป็นไงฮะ
คือตอนนั้นน่ะแม่เขา ก็อายุเยอะแล้วนะเพราะว่า
อืม
<coughs> คุณแม่มีเราตอนอายุเยอะแล้ว 45
ครับ อืม
ก็ไปทำงานตอนนั้นอาศัยว่าบ้านกับที่ทำงานน่ะไม่ไกลกันเท่าไร
อืม ครับ ฮะฮะ
เราก็เขาก็หกล้มสะโพกหักนะ
โอ้โห
ใส่เหล็กแล้วคราวนี้พอเริ่มหัดเดินก็เจ็บเราก็เลยไม่ยอมเดิน
อืม ครับ
ก็เลยนั่งแล้วก็เวลาไปห้องน้ำก็ถัดไป
อ่าฮะ
ใช้ถัด
ก็จะต้องถัดไปดูแลตัวเองครับ
คลานไว้มั่งอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลุกขึ้นนั่งได้
อืม
ลุกขึ้นนั่งได้เราก็มีหน้าที่ว่าตอนเช้าเราก็หาอาหารไว้เช้ากลางวัน
อ่าฮะ ดูแลอยู่แหละ
ก็ต้องดูแลแต่เรา
แต่หน้าที่อ่ะถ้าเป็นราชการเนี่ย
ใช่เราก็ต้องไปทำงานใช่ค่ะ
ก็คงลำบาก ไอ้ความกตัญญูทุกคนมีแล้วตอนนั้นไงต่อฮะ
ค่ะ ก็มีวันหนึ่งก็อย่างเงี้ยเอากลางวันมาให้ทาน
อืม
เราก็เพิ่งกลับไปทำงานใช่ไหมพอดีเขาเด็กข้างบ้านน่ะโทรมาว่ายายเรียก
อืม
ยายเรียกว่าเขาอยากจะอาเจียนนะ
อืม
แล้วก็โทรเขาก็เลย โทรมาหาหนูที่ทำงานก็บอกเขาบอกว่าเอานั้นหนูก็ช่วยดูยายนิดนึงนะให้ยายอ้วกแล้วยังไงก็หากะละมังน้ำใส่น้ำไปตั้งให้ยายเผื่อได้ล้างมือบ้วนปากบ้างใช่ไหม
อืม อ่าใช่หวังดีนะฮะ
ค่ะก็คิดว่าไม่มีอะไร
อืม
ก็ ตอนเขาโทรมาน่ะมันก็ใกล้จะเลิกงานแล้วล่ะก็เลยไม่ได้กลับไปดูเพราะนึกว่า
อืม
อีกสักประเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
ก็จะกลับอืม
ก็เลยครั้งนั้นก็เลยเป็นความผิดใหญ่หลวงเพราะว่าพอกลับไปเนี่ย
แบบไหนฮะ
พอกลับไปรับลูกเสร็จกลับเข้าบ้านเนี่ย
อืม
ยายเขาก็ หน้าเขา ก้มลงไปในกะละมังน้ำอันนั้น
กระมังที่ล้างมือ
กะละมังที่เตรียมเอา
ใช่
ลักษณะนี้เลย
ไว้
ใช่ค่ะ
คือก้มแน่นิ่งไปเลยนะครับ
ค้างใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โหพี่
ค้างอยู่ในกะละมังเลย
แล้วเราเป็นลูกนี่นะฮะ จริงๆน้องมวยเนี่ยต้องเรียนดูทาหรณ์ว่าเราไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ
ค่ะ
ไม่มีใครคิดจะฆ่าแม่ตัวเองหรอก
อืม
แต่เป็นเหตุการณ์ที่
ก็เลย
แกรู้สึกตัวไหมหรือว่าแกวูบลงไป
ไม่รู้แล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คงแต่ความตั้งแต่นะที่น้องเขาโทรไปแล้วนะคะ
เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ตกใจมากเลยรีบพาไปส่งโรงบาล
โอ้ใจเป็นลูกนะ สิ้นพ่อไปคนแล้วก็น้ำตา
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้จะไว้ที่ไหนแล้ว แต่สิ้นแม่นี่นะครับบอกว่านะฮะเหมือนแพ้แตกเลย
แล้วบอกว่าฝังใจเลย
นะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นคิดว่า
เป็นความผิดของเราใช่ถ้าเราวิ่งไปดูแกสักนิดหนึ่งเนี่ยก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มันเป็นเพราะเรา
ทุกวันนี้ยังฝังใจว่าเป็นความผิดของเราอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืม
ถ้าคุณแม่ยังอยู่เรา ก็คงจะอายุ ป่านนี้ก็คงนั่นเนาะ
รวมร้อยแล้วมั้ง <chuckles> ใช่ค่ะ
เริ่มร้อยแล้วแหละใช่ไหมล่ะแต่มันฝังใจนักมวยนะฮะหลายสิบปีเลยที่อยู่ในใจเรา
ค่ะ เวลาแบบคิดถึงคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม
มันว่าต้องมีแหละเวลาเป็นภาพเก่าๆที่
ครับ
ใช่ค่ะ
เคยอยู่ด้วยกันเราเคยอยู่คนเดียวเคยพูดอะไรนึกถึงท่านมีไหมคะ
อืม
ก็ พูดเสมอนะพูดในใจว่า
ครับ
เหมือนกับว่า อย่างเหมือนที่ส่งข้อความมาถามเนี่ยว่าบริวารไม่ค่อยรักไม่ค่อยมีคนรักเราอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ก็เดี๋ยวนี้ก็มาปลงเสียว่าเราคงไม่ได้ทำดีกับแม่พออะไรงี้นึกว่าเป็นบาปกรรม
คิด ครับ
เป็นคนเชื่อเรื่องบาปกรรมอะนะคะ
แต่จริงๆเราไม่ได้เจตนาแต่ก็
ค่ะ
อืม
ยังฝังใจอยู่นะ
ใช่ๆก็เลยนึกว่า
คือรู้สึกก็ผิดนะฮะ ครับ
คงเป็นบาปอันนี้มั้งที่ทำให้ชีวิตเราไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนผิดหวังหลายๆเรื่องนะครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครอบครัวนะครับใช่
บอกว่าเวลาอยู่ข้างนอกทำงานเพื่อนๆร่วมงานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครเท่าไร
อืม อืม ครับ
บางทีก็มีเครียดบางทีก็มีท้อใจเหมือนกันแต่ว่าทุกครั้งที่กลับมาที่บ้านมาเจอพี่
ใช่
อืม
มาเจอลูกๆอันนี้เป็นกำลังใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ลองดูเขาเป็นคนดีนะผู้ชมนะถ้ามองใกล้ๆเนี่ย
คือเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ อืม
พี่คนนี้เป็นผู้ให้นะฮะเหมือนครูบาอาจารย์มากกว่าเหมือนเป็นคนที่นะ เราเองเต็มร้อยกับคนรอบข้าง
ค่ะ
แล้วไม่มีคิดร้ายใครแหละแต่ไอเหตุการณ์จังหวะจะโคนในเรื่องชีวิตน่ะมันลิขิตมานะมันหนีไม่ได้สภาวะกรรมคุณแม่ก็มีส่วนหนึ่งซึ่งจริงแล้วไม่ได้เจตนาถ้าเจตนานี่ผิดแต่ว่าเมื่อได้เจตนาแล้วเหตุเกิดใครเนี่ยมันฝังใจไงฮะ
ค่ะ
เราต้องลืมฮะต้องลืม
เพราะว่าปกติแกเป็นคนแข็งแรงเนี่ยเราไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันไม่เป็นอะไรเลยทั้งที่เราคิดว่าถ้าไม่ได้เกิด
ใช่ ไม่คิดว่าจะเป็นงั้น ก็คว่ำหน้าไป
คุณแม่น่ะค่ะ
แกเป็นลมเลยนะเรื่องวูบนะ
เป็นก็คงอาเจียนเยอะแล้วคงจะก้มหน้าลงไปคือในลักษณะเหมือนกับว่ายกตัวเองขึ้นมาไม่ไหว
อาการเจ็บอ๋อ ครับครับ มีสติขึ้นมาไม่ไหวแล้วครับครับก็เลยคว่ำไปทั้งที่กำลังมังอันเดียว
ใช่
นะ
ที่ผ่านมาทั้งชีวิตรู้สึกแบบน้อยใจในโชคชะตาตัวเองบ้างไหม
ใจมาก
ครับ
อืม
ว่าเราคงทำบุญมาไว้ไม่ดีพอ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าอันเนี้ย มันน่าจะสำเร็จนะทำไมมันไม่สำเร็จ
ครับ
นี่เราก็ทำดีกับเขาแล้วนะทำไมเขาไม่นึกถึงเราเลย
อืม ครับ
อะไรพวกเนี้ยค่ะ
เราจะทำใจตลอด
ใช่ๆก็ทำใจมาตลอดน่ะ
นะ เวลาเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเคยให้กำลังใจตัวเองอย่างไรบ้างครับ
ก็คิดว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวอย่างหนึ่งนะคะเป็นคนชอบทำเป็นคนชอบไปทำเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ โอ้ถูกต้องเลยครับ
ตอนที่ทำงาน ช่วงแรกๆมันงานไม่ค่อยยุ่งมากใช่ไหมคะก็จะไป
ครับ
ถือศีลเนี่ย
ครับ
3วัน5วันปีหนึ่งวันเกิดจะไปตลอดแต่พอเดี๋ยวนี้ย้ายมาทำงานมาอีกที่หนึ่งเนี่ยงานยุ่งมาก
ต่อเนื่องเลย อ๋อครับครับ ครับ
จะทำงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ทุกวันตอนเย็นทุ่ม2ทุ่มกว่าจะได้กลับบ้าน
โอ้โห ทำ เนอะ
แล้วยังมารู้กันทีหลังว่าลูกเขายังบ่นก็บอกว่าทำไมแม่ไม่อยู่ในเวลาที่เขาต้องการบ้างอะไร
อืม
อ๋อ
ประมาณ
แต่คุณแม่ก็ยัง ผมเห็นนะไม้เท้าคนนี้ก็ยังต้องใช้อีก
อีกนานค่ะท่าทางอีกนาน
นานนะฮะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะความสมบูรณ์ในร่างกายจะเกิดขึ้นไหม
อืม
ค่ะ
มันท้อถึงที่สุดเหมือนกันนะบางทีเนาะ
ก็เป็นโรคเครียดครับหมอไปหาหมอ
เลยครับ
อืม
นั่นสิฮะ
จิตเวชหมอบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
ครับ
อืม
ซึมเศร้าแล้วก็ต้องทานยาตลอดยานอนหลับตลอด
คุณพี่ก็พยายามนั่งสมาธิกรรมฐานเยอะๆ
อ๋อ
ค่ะ
และผมเชื่อว่าในสิ่งที่คุณพี่ทำดีอยู่นะฮะถึงแม้ใครไม่เห็นแต่ใจเราเห็น และใจเราก็บอกพยายามว่าเราเป็นผู้ผิดเพราะว่าเราไม่เคยเอาเปรียบใคร
ค่ะ
เรารู้สึกว่าตัวเองต้องผิดตัวเองต้องสูญเสียตัวเองต้องให้สังเกตไหม
ค่ะ
แล้วใจเรารู้สึกว่าอ่อนล้าโรยแรงแม้แต่ชีวิตคู่ถูกต้องไหมครับเขาไปโดยไม่ได้อะไรเราเลย
ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะอันนี้ไม่มีในประเด็นที่คำถามแต่ลายเซ็นบอกอยู่ใช่ไหมครับคุณพี่กำลังจะสื่อบอกว่าเฮ้ยฉันทำไมต้องเจ็บเจ็บเพื่อทนให้ลูกอยู่
ใช่ ใช่
เจ็บเพื่อทนให้พี่ชายพอใจและเข้ากับครอบครัวเราไม่ได้ปล่อยเข้าไปเถอะครับ
ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เรื่องจริงนะฮะใช่ไหมครับ
จริงค่ะจริงค่ะ
มันเป็นเรื่องที่นะฮะไม่มี
จริงๆค่ะ
อืม
ในสคริปต์ไม่มีในบทที่เราต้องถามแต่บอกเลยว่าคุณพี่เป็นผู้ให้แล้วก็ให้ต้องให้กำลังใจเราจะท้อคือบางคนเนี่ยล้มได้แต่ไม้ค้ำชูเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องใช้ นั่นคือชูด้วยกำลังตัวเองไม่มีใครมาจับพยุงเราเวลาเราล้มแล้วครับมีแต่สองขาของเราแล้วก็มีแต่รอยยิ้มเนี่ยร้องไห้อย่างเงี้ยกลับไปปลอบลูกอย่างไร
อา
คือเขาไม่อยากให้เห็นลูกมีน้ำตาแต่แม่ที่เห็นน้ำตาได้เพราะอะไรอ่อนล้าโรยแรง
ค่ะ
คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีกับคนที่มีแม่แล้วรักแม่
อืม ค่ะ
แล้วไม่มีโอกาสได้ดูแลหรือดูแลไม่ดีเนี่ยอันนี้สำคัญ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
เพราะทุกครั้งเนี่ยผมจากลายเซ็นเนี่ยคุณพี่ผู้หญิงดูแลแม่ได้ดีมาก แต่จังหวะชีวิตเขา สิ้นไปเหมือนว่าเรากำลังใจหดหายไปเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
พี่ชายก็ไม่เหมือนนะเขาก็จะเป็นอีกแบบผู้ชายสไตล์เบิร์ดไปนะฮะ
เออใช่ <chuckles> ใช่ๆใช่
สบายสบายแต่ของเราจะไม่ใช่ไงของเราความละเอียดลุ่มลึกมันเยอะมากกว่า
ใช่
แม่เขาก็อย่างนี้เลยลักษณะท่าทางคล้ายๆกัน
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนแม่ผู้หญิงคนนี้เหมือนแม่ครับ
อืมค่ะนะแล้วก็ตอนที่ได้ส่ง
นะ
SMS เข้ามาเขาบอกเลยว่าเป็นความอัดอั้นอยู่ในใจเก็บมานานเนี่ยอยากจะมาเจอกับคุณหัตถาวันนี้ใจชื้นขึ้นไหมคะกำลังใจมีมากขึ้น
ครับ
ค่ะๆดีใจ
เนาะ
ครับ
มากค่ะที่ทางรายการติดต่อเออ
วันนี้มาคุณลูกด้วย
ใช
ใช่
สวัส่ดีน้องคนเล็กชื่ออะไรเอ่ยลูก
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะน้องพลอยก็เรียนอยู่ด้วยตอนนี้นะ
ก็
น้องพลอยเห็นคุณแม่ออกทีวีแล้วพูดถึงคุณแม่ของท่านเองที่สูญเสียไปหรือว่าความรู้สึกเราเป็นลูกเป็นไงบ้างฮะตอนนี้ครับ
ขี้อายค่ะ
นี่อายนะครับ
ขี้อายบอกคุณแม่หน่อยเพราะเห็น
ขี้อาย
ครับ
บอกว่าเราก็มีแอบน้อยใจคุณแม่เหมือนกันใช่ไหมแต่วันนี้ได้ฟังเรื่องราวคุณแม่แล้วอยากบอก
ค่ะ
ครับ
อะไรคุณแม่หน่อยไหมคะ
ก็ อยากให้แม่ ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหนูมากก็ได้ค่ะ กลับมาอยู่กับหนูบ้างก็ได้ค่ะ
แม่ไม่น้อยใจแล้วกลับมาอยู่กับหนูมั่ง ซึ่งแม่เองก็ภาระเต็มเหยียดนะลูกเอ้ยนะฮะไอ้ทุกวันที่แม่ก็เดินไม่ค่อยถนัดแต่ก็หัวใจแม่ก็ต้องดามไว้ตลอดเวลาเพราะว่าไม่ให้ลูกเห็นว่าแม่
อืม
เหนื่อย เนาะ
อืม
ใช่ไหมครับนะฮะแล้วลูกเองก็อยากได้นะฮะมันเป็นเส้นขนานแต่เป็นเส้นทางเดียวกันที่ต้องเจอกันแต่ทุกคนเข้าใจนะฮะแต่แอบน้อยเนื้อต่ำใจบ้างลูกคนเล็กอะใช่ไหม
ค่ะ อยากอยู่กับคุณแม
ใช่ค่ะ
่
เขาเรียกว่าลูกแง่นะฮะใช่ไหมฮะไม่ยอมโตแต่อยู่คนอื่นเขาเป็นคนโตคนใหญ่เนาะแต่ถ้าอยู่กับแม่ก็จะเป็นคนเล็กๆนะฮะ
ใช่ ใช่ๆ
จ้ะ
รับรองนะฮะชีวิตน้องพลอยดูแลแม่ดีๆลูกนะความกตัญญูจะทำให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะ
ค่ะคุณแม่คะคุณแม่อยากบอกอะไรกับน้องพลอยหน่อยไหมคะ
ตรงนี้เลยฮะบอกน้องพลอยกับลูกที่บ้านด้วย
ใช
นะฮะครับ
่ค่ะด้วย
ก็มีลูกเพชรเขาผู้ชายนะเราก็ห่วงเขาน้อยนิดหนึ่งแต่ว่าก็รัก
น้อยนิดนึง
รักมากรักมาก
รักเท่ากันแหละ
เพราะว่าเขา ก็จะกลายเป็นเสาหลักแทนเราในอนาคตใช่ไหมต้องดูแลน้องเพราะเราก็ไม่รู้ว่า
ครับ
จะไปวันไหนวันพรุ่งอันเนี้ยวันนี้วันพรุ่ง
ถ้าสั้นๆง่ายๆจะบอกอะไรกับน้องพลอยครับ
กับคุณน้อง
ถ้าน้องพลอยนะคะ
เชิญครับ ครับ
ก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนมากกว่านี้อยากให้มุ่งมั่นมุ่งมั่นทำอะไรแล้วขอให้มุ่งมั่นทำให้จริงจัง
ครับ
วันไหนที่ไม่มีแม่หนูต้องดูแลตัวเอง ก็อย่าคิดว่าแม่จะอยู่กับหนูได้ตลอดไปแค่นั้นนะคะ
อืม
น้องพลอยต้องสู้นะลูกนะเป็นเด็กดีแม่ก็ชื่นใจนะ
ค่ะ
และดูแล้วก็ไม่เกเรหรอกแต่แอบน้อยเนื้อต่ำใจว่าคุณแม่เนะใช่ไหมฮะจะเหลียวหาคุณพ่อก็ไม่เจอแต่เหลียวหาคุณแม่นี่เจอตลอดเวลา แม่พลาดจริงๆนะใช่ไหมฮะแม่ก็ดูแลเราทุกอย่างการกินกันอยู่จนเราไม่ยอมโตไง
อืม
<laughs> คือเด็กมันเคยไงฮะแต่ผมว่าดีนะ
คุณแม่
ใช่
ฮะอยู่กับพ่อแม่นะไม่มีพิษมีภัยนะฮะสังคมไทยถ้าอยู่กับครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความสุขนะฮะแล้วแม่เหมือนพี่สาวเวลาแม่เห็นอย่างนี้นะเศร้าแกมุกตลกด้วยใช่ไหมฮะเรารู้สึกครื้นเครงใช่ไหมสบายใจ ใช่ไหมนะฮะมันเป็นเรื่องจริงนะคุณพี่เนี่ย
เลี้ ยงลูกแบบ
สบายสบาย
เป็นเพื่อนกันอ
ให้เขาเป็นเพื่อนมากกว่า
เห็นไหมล่ะ
า
เล่นตลกกับเขาเขาก็มีมุกมาเล่าให้เราฟังเรื่อยๆอย่างเงี้ย
น่ารัก นะครับน้องมวยก็ถึงแม่เลยน้องมวยกับคุณแม่ก็ตลกเหมือนกัน
ก็
เป็นเพื่อนกันเหมือนกันเลย
ไปทำบุญไปยิ้มกันไปนี่เหมือนกันครอบครัวนี้เหมือนกัน
ใช่ นะวันนี้
น่าชื่นใจเนาะครับ
ค่ะนะวันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณแม่เองได้มาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทั้งส่ง
ครับ
SMS มาเนี่ยบอกว่าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ด้วยเดี๋ยวก่อนให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวหน่อยดีกว่าว่าหลังจากนี้ไปเป็นไงดีคะอาจารย์
ครับ หลังจากนี้ไปนะฮะ จากเส้นสายประกายชีวิตของคุณทวันรัตน์นะครับคุณทวันรัตน์เคยเปลี่ยนลายเซ็นไหมเคยเปลี่ยนชื่อไหมครับ
เปลี่ยนชื่อหลายครั้ง
เปลี่ยนชื่อแล้วพอเปลี่ยนแล้วเป็นอีกชื่อก็ยังไม่นิ่งนะฮะเปลี่ยนชื่อ100 ครั้งไม่เท่าพลังที่เกิดจากปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นะลายเซ็นผมจะพันทีพันครั้งก็ไม่เท่าที่กำลังจะบอกให้คุณปฏิบัติธรรมต่อนะพลังธรรมนะกับพลังชีวิตมันคู่กันตลอดแล้วเนี่ยในสภาวะกรรมเก่าของเดิมทำไว้เยอะนะฮะทั้งทำร้ายนะทั้งทำลายแล้วก็พัดพรากด้าน3อย่าง3สิ่งเกิดขึ้นกับคุณทวันรัตน์บ่อยครั้งมากไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนลายเซ็นก็ตามในสภาวะกรรมหนีไม่พ้นในสภาวะนี้ยังบอกเลยว่ายังเจออีกช็อตหนึ่ง
ยังมีอีกอะ
นะครับ อีกช็อตหนึ่งจะมีเรื่องเล็กๆกับเรื่องของการถูกลักทรัพย์
แค่นี้ยังทุกข์ไม่พอ
นะฮะแล้วจะเกิดขึ้นช่วงปลายปีฉะนั้นคุณทวันรัตน์ก็ต้องระวังเดือนที่ระวังเดือนตุลาคมนะแต่ถ้า
อ๋อ
ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพยายามชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ให้อภัยทานนะบ่อยๆตอนนี้นะพยายามนะ ให้อภัยทานกับความคิดตัวเองเราอย่าผูกมัด ไอ้กรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาบอกว่าในสภาวะกรรมที่คิดระลึกถึงเนี่ยมันเป็นกรรมเกิดว่าจริงๆเราไม่ใช่ความผิดเราพอเกิดว่าภพภูมิเราบอกว่าเอ๊ะเราก็รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ภพภูมิตอนนั้นสิ้นนะภพภูมิเนี้ยกับสิ้นจากมนุษย์นะจะเป็นสภาวะนะเทวดาหรือว่าจะเป็นพรหมหรือว่าจะเป็นอมนุษย์ก็ตามถ้าเราได้บุญที่ดีเราทำกับแม่มาดีพยายามฟูจิตให้มากขึ้นแล้วก็ปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะฮะให้จิตเกษมก็คือมีจิตนั้นเนี่ยเป็นจิตกุศลมากๆพยายามจะลึกถึงตรงนั้นไปนะฮะแล้วก็ดูแลลูกดีๆซึ่งทุกวันนี้ทำหน้าที่ดีอยู่แล้วแต่ใจเราต้องฟื้นฟูด้วยการปฏิบัติธรรมเดี๋ยวผมจะให้แผ่น
อืม
VCD กสิณไฟเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเพราะปกติก็ไม่ค่อยจะดูรายการอะไรเท่าไหร่นะมาหมุนมาเจอกันก็เลยเป็นแฟนประจำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อื
นั่นแหละฮะ
ม นี่แหละนะวันนี้นะ
นะครับ ไงก็
กำลังใจดีๆ
ชีวิตกำลังจะดีแล้ว
ค่ะ
เว้นอย่างเดียวตุลา
บอกว่ายิ้มยิ้มยิ้มมากขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ยิ้
ใช่ครับเนาะอย่า
<chuckles>
มมากขึ้นแล้ว
ไปเครียดนะฮะชีวิตยังมีค่าถ้าคุณพี่ยิ่งแข็งแรงหายเร็วลูกก็จะได้เป็นกำลังใจไม่งั้นถ้ายิ่งอยู่น้อยอายุสั้นปุ๊บเนี่ยน้องเขาก็คงเสียใจมากเนาะ
อืม
ค่ะ
ให้เป็นมิ่งฝันกับหลานก่อน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับไม่รู้กับนะแบบนั้น
ค่ะ
ด่านะเอาล่ะก็วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวของคุณทวันรัตน์นะคะเมื่อเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยสิ่งสำคัญเวลาเราท้อหรือว่าเจออุปสรรคอะไรก็ตามบางครั้งเราจะคิดอยู่แค่กับตัวเราเอง
นะครับ ครับ ครับ ติดลบตลอด
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมองดีๆยังมีคนที่คอยให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งสิ่งสำคัญเลยเนี่ยสายใยสายเลือดในครอบครัวที่เขาบอกว่าตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด
ครับ ถูกต้องครับ
สุดท้ายก็เป็นกำลังใจสำคัญจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆและไม่ใช่ว่าวันนี้เขาบอกว่าการรอคอยที่จะมาเจอครูหัตถาวันนี้ได้มาเจอกันตรงนี้มีรอยยิ้มมากขึ้นแล้วก็หลังจากนี้ไปมีกำลังใจมากขึ้นแน่นอน
ครับ ถ้ามีกำลังใจครับเปิดรายการช่วงเย็นๆจะมีรอยยิ้มตลอด
ค่ะ
ใช่
นะครับ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณสุวรรณรัตน์ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามนะคะอยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวหรือออกแบบลายเซ็นกันก็ส่ง SMS เข้ามาที่ 4221606 นั่นเองตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ